วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ทั้งแซมยุรนันท์ ทั้งมีนนะฮะยังไม่จบและยังมีคดีเกี่ยวกับมาตรการทางแพ่งคดีฟอกเงินยังอยู่นะฮะ ยังโดนยึดอายัดทรัพย์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าคุณแซมนี่จะประมาณ3 ล้านยังไง คุณมีนประมาณ11 ล้านยังไงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ยังมีต้องไปสู้คดีฟอกเงินในมาตรการทางแพ่งอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกอยากให้พี่เดรับผิดชอบช่วยฟ้องมาเลยนะรออยู่ และเดี๋ยวผมจะฟ้องกลับด้วย นะครับ นะครับอย่ามาเที่ยวข่มขู่คนนั้นคนนี้อะไรต่างใครก็จะไปกลัวไม่มีนะฮะ ผมก็เชียร์นะบอสณวัฒน์นะฮะใครอยากจะฟ้องบอสณวัฒน์ก็ฟ้องมานะครับผมถือว่าผมเห็นว่าบอสเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้วยสุจริต นะครับถึงอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ไม่ได้หมายความว่าสองคนนี้ จะหลุดคดีหรืออะไรต่าง5 นาทีข่าวสดบอกว่ากระแสสะพัด มีนพิชยาจะฟ้องณวัฒน์เรื่องอะไรยังไงจริงไหมย้อนคลิปนะนิวัฒน์พูดถึงบอสดารา นะครับนี่ดูข่าวจากข่าวสดนะครับ นะครับบางคนก็บอกสมควรบางคนก็บอก ไม่ควรนะครับคือผมอยากจะฝากเนี่ย กรณีของคุณ นิวัฒน์หรือบอสณวัฒน์เนี่ยนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์คุณมินเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามกระแส วิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น นะในช่วงนั้นคุณมีนกับคุณแซมเนี่ยก็ถูกดำเนินคดี นะครับแล้วก็มีคนไปแจ้งความแล้วก็เสร็จแล้วก็ ตำรวจก็รับคำร้องทุกข์แล้วก็มีการออกหมายจับนะครับการที่ศาลออกหมายจับมันก็แสดงว่าอะไรก็คดีมีมูล ว่าคุณแซมกับคุณอะไรนี่คุณแซมกับคุณมินเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดอันนี้เป็นไปตามวิอาญามาตรา66นะครับ นะฮะวิอาญามาตรา66เดี๋ยวเปิดตำรานะครับเปิดตำรานะฮะ นะฮะ เหตุที่จะออกหมายจับนะเมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลนั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรงนะฮะ นะครับศาลก็ออกหมายจับตามวิอาญามาตรา66นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ศาลออกหมายจับแล้วก็ตำรวจคัดค้านการประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ติดคุกติดตารางรวมทั้งหมด84วัน มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้เชื่อว่าคุณมินกับคุณแซม เนี่ย น่าจะได้กระทำความผิด ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับดังนั้นการที่คุณณวัฒน์หรือบอสณวัฒน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต นะครับใครที่ยุยงส่งเสริมนะครับให้คุณมีนฟ้องเนี่ย นะครับก็ระวังจะโดนฟ้องกลับ นะครับเพราะนั้นบอสณวัฒน์ ฟังพี่เดแล้วก็ให้สบายใจได้นะครับ ถ้าใครอยากฟ้องบอสก็ให้ฟ้องเลยผมเชื่อว่าคนอย่างบอสณวัฒน์ไม่กลัว เพราะมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏเพราะว่าโดนจับจริง โดนศาลออกหมายจับจริงถ้าไม่มีพยานหลักฐานตามสมควรศาลจะไปออกหมายจับไหมล่ะ เอาแค่นี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นในใครที่บอกจะฟ้องบอสณวัฒน์กรณีวิพากษ์วิจารณ์มินพิชยากับอาแซมเนี่ย นะก็ฟ้องเลยครับอย่าไปรอครับ นะเดี๋ยวนี้คนบางคนก็ชอบเห่าชอบหอนอะไรนะครับนะฟ้องเลยพอฟ้องมาเสร็จเดี๋ยวบอสณวัฒน์ก็ต้องฟ้องกลับเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะการแสดงความ โดยสุจริตก็ไปดูมาตรา3เท่าไหร่328 329เดี๋ยวเปิดนะครับ นะฮะ มาตรา329ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริต โดยการติชม นะครับบุคคลอันเป็นวิสัยที่ประชาชนย่อมกระทำเพราะว่า ทั้งคุณแซมแล้วก็คุณมีนเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารา ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ทำได้ครับ ทำได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329วงเล็บ3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะฟ้องบอสนะครับผมว่าบอสแกไม่กลัวหรอก ผมเองยังไม่กลัวเลยเห็นมีบางคนบอกว่าทนายเดชาจะรับผิดชอบยังไง นะในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ออกรายการโหนกระแสแล้วก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความนะใครอยากฟ้องผมเชิญเลยครับรออยู่ นะฟ้องผมไม่ได้เลยเพราะผมเป็นคนพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี กับทุกคน ที่กระทำความผิดแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ นะคุณอะไรคุณแซมแล้วก็คุณมีนนะฮะ นะครับฟ้องมาเลยครับผมจะได้ดังนะฮะแล้วก็ถ้าฟ้องมาผมก็จะฟ้องกลับนะครับเพราะว่าการวิจารณ์สามารถวิจารณ์ได้ มันมีข้อเท็จจริงและมีข้อเท็จจริงปรากฏมีพยานหลักฐานมีคลิปและตำรวจก็แจ้งข้อหาและก็ออกหมายจับคัดค้านการประกันตัว ผู้เสียหายเป็นหมื่นคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่า พี่เดต้องรับผิดชอบออกรายการโหนกระแสนะ จะรับผิดชอบยังไง ก็ฟ้องผมมาสิครับรอหมายศาลอยู่นะครับฟ้องมาเลยครับนะถ้าฟ้องมาผมก็จะฟ้องกลับนะครับนะคดีของคุณแซมกับคุณมินเนี่ยสองบอสเนี่ยยังไม่จบสิ้นนะ ยังมีเวลาอีก30วันที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถจะทำความเห็นแย้ง ยืนยันฟ้องคดีเหมือนเดิมกลับไปที่อัยการสูงสุดและอัยการสูงสุดก็ยังมีอำนาจในการพิจารณาว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเพราะนั้นมันยังไม่จบ นะครับนะทั้งแซมยุรนันท์ ทั้งมีนนะฮะยังไม่จบและยังมีคดีเกี่ยวกับมาตรการทางแพ่งคดีฟอกเงินยังอยู่นะฮะ ยังโดนยึดอายัดทรัพย์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าคุณแซมนี่จะประมาณ3ล้านยังไง คุณมีนประมาณ11ล้านยังไงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ยังมีต้องไปสู้คดีฟอกเงินในมาตรการทางแพ่งอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกอยากให้พี่เดรับผิดชอบช่วยฟ้องมาเลยนะรออยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะฟ้องกลับด้วย นะครับ นะครับอย่ามาเที่ยวข่มขู่คนนั้นคนนี้อะไรต่างใครก็จะไปกลัวไม่มีนะฮะ ผมก็เชียร์นะบอสณวัฒน์นะฮะใครอยากจะฟ้องบอสณวัฒน์ก็ฟ้องมานะครับผมถือว่าผมเห็นว่าบอสเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้วยสุจริต นะครับถึงอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ไม่ได้หมายความว่าสองคนนี้ จะหลุดคดีหรืออะไรต่าง นะครับอัยการสูงสุดก็ยังอาจจะกลับคำสั่งอัยการคดีนี้ก็ได้ นอกจากนี้ผู้เสียหายคดีดิไอคอนนะครับ นะครับนะผู้เสียหายต่างๆเนี่ยยังสามารถ ไปรวมตัวกันแล้วก็ฟ้องแซมนะครับฟ้องมินพิชยาได้อีกนะมันไม่ได้ตัดอำนาจนะ ผู้เสียหายก็ฟ้องเองได้อัยการไม่ฟ้องผู้เสียหายก็ฟ้องเองได้เพราะมันยังไม่จบเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ข่มขู่นะบางคนก็ข่มขู่ว่าจะฟ้องพี่เดชาอะไรเงี้ย เชิญเลยครับรอหมายศาลอยู่นะผมนั่งรออยู่เมื่อไหร่เอาหมายมาส่งเลย นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าไม่ต้องกลัวนะครับเมื่อกี้ดูข่าวนะฮะบอสณวัฒน์ไม่ต้องกลัว นะ ถ้าใครฟ้องกลับมาบอสก็ฟ้องกลับนะครับจะไปกลัวอะไร นะพี่น้องประชาชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้คดีดิไอคอนมันคดีใหญ่โตความเสียหายมากมายเป็นพันเป็นร้อยล้านพันล้าน นะอย่าไปกลัว นะแล้วใครอยากจะฟ้องผมฟ้องมาเลยครับ นะครับนะฟ้องมาเลยฮะ นะอย่าดีแต่เห่าแต่หอนนะฟ้องมารออยู่ นะครับนะอยากเป็นจำเลยครับนะครับ นะอันนี้ก็เรื่องแรกนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวครับไม่ต้องกลัว นะครับนะ เรื่องต่อไปก็นะไปโรงพยาบาลก็ พอเมายาเสร็จก็ไปไงถือขวานถือมีดไปไล่ฆ่าพยาบาล ตำรวจเดือดร้อนก็ต้องมายิงตาย นะพอยิงตายเสร็จก็ไปไงตำรวจโดนแจ้งข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาเดือดร้อนตำรวจอีกหมอพยาบาลก็ผวา นะไปรักษาคนไข้พวกหลอนเหลือต่างๆนี่ก็ฆ่าหมอตายหมดยุ่ง นะครับอันนี้ก็คือ อยากจะกราบเรียนนะ อันนี้ก็ขออนุญาตพูดในเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาเสพติดเนี่ย นะครับแล้วต่อไปก็คือเรื่องหนี้เรื่องสินหนี้นอกระบบเต็มไปหมด การทวงหนี้การอะไรต่างเนี่ยขอเตือนภัยนะครับพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่ง กับเรื่องการทวงหนี้นอกระบบกับการกู้เงินนอกระบบ รัฐบาลก็ประกาศนะครับใครเป็นหนี้นอกระบบก็มาลงทะเบียน ก็เป็นแสนแสนรายแต่ปรากฏว่าพวกเจ้าหนี้นอกระบบก็ไม่ให้ความร่วมมือ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ใช้ไม้แข็งเช่นใช้กรมสรรพากรเข้ามาตรวจสอบภาษี ใช้ปปงมายึดทรัพย์ นะครับเอาจริงๆจังๆการบังคับใช้กฎหมายเช่น การมาทำธุรกิจ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยไม่รับอนุญาตก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วรัฐบาลก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ทุกคนที่เขามาร้องเรียนเนี่ยผิดกฎหมายหมดแต่รัฐบาลก็ไม่ได้มีการแจ้งความจับกุมดำเนินคดีอย่างจริงจัง ลูบหน้าปาจมูกขึ้นเวทีหาเสียงอย่างเดียวหนี้นอกระบบต้องหมด นะก็ฝากไปยังนายกแพทองธารชินวัตร นะฮะนะครับพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยปีกว่าแล้วนะครับนานแล้วนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้อย่างที่หาเสียงไว้ ดังนั้นเนี่ยมีคนมา ร้องเรียนเกี่ยวกับหนี้นอกระบบเป็นแสนๆราย จริงๆเนี่ยจับติดคุกให้หมดจบแล้วนายทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ยมันผิดกฎหมายทุกรายเนี่ย มีคนไหนที่ทำถูกกฎหมายบ้าง นะครับหนี้นอกระบบเนี่ยปล่อยดอกเบี้ยเกิน115ต่อปีเนี่ยทุกคนนะครับ ไม่มีใครปล่อยดอกเบี้ยน้อยกว่า15ผิดหมดเพราะนั้นจะจับมันติดคุกหมดสรรพากรยึดทรัพย์เอาเข้าหลวงปปงตามถ้าทำแบบนี้ทุกรายการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบมันก็จบสิ้นแต่ว่า นะก็แค่เปิดลงทะเบียน พอเปิดลงทะเบียนแล้วเราก็ไม่ทราบว่า มีเจ้าที่บางคนบางนายไปรับผลประโยชน์จากนายทุนเงินกู้หรือเปล่าทำไมมันไม่จบไม่สิ้น เราดูข่าวดูอะไรก็ยังมีการทวงหนี้นอกระบบทำร้ายร่างกาย ทรมานอะไรกันเยอะแยะมากมายแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้พูดก็คือแค่การหาเสียง ดีแต่พูดเป็นแค่น้ำลายหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมทนายเดชาก็ขออนุญาต ฝากไปยังกระทรวงมหาดไทย นะนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปงสรรพากรอะไรต่างๆนี่ก็เข้าไปจัดการ นะนี่ก็เรื่องใหญ่เรื่องต่อไปก็คือเป็นระบบสินเชื่อ นะไฟแนนซ์แบงก์เงินกู้ตอนนี้ไม่ปล่อยเงินกู้หมดแล้ว นะการขอสินเชื่อยากการซื้อรถยากเมื่อวานนี้พรรคพวกกันเป็นเจ้าของเต็นท์มาเขาบอกว่า นะเราขายรถมือสองเนี่ย นะขายได้ก็พอขายได้อยู่แต่ถึงเวลาจะเอาเงิน มาจากไฟแนนซ์เนี่ยไฟแนนซ์ไม่ยอมปล่อยฮะ นะครับกู้ไม่ผ่านบ้านเหมือนกัน นะไปซื้อบ้านซื้ออะไรวางดาว 200,000 300,000 บางคนดาวเป็นล้านถึงเวลาจะต้องไปกู้ธนาคารธนาคารไม่ปล่อย เพราะไม่มีความเชื่อมั่นในเครดิตของคนที่กู้ไม่มี statement ไม่มีอาชีพที่มั่นคง รายได้ไม่แน่นอนนะครับก็ทำให้โดนยึดมัดจำ